ขั้นตอนการร่างชิ้นงานใหม่นะครับ จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ คือเลือก New Design เพื่อสร้างชิ้นงานหลักขึ้นมาก่อนนะครับ
ตอนดังนี้นะครับ
ในที่นี้เราจะสร้างรูปหัวเตียงนะครับ
ได้ เพื่อออกแบบ
โดยการใช้เส้นตรง
ตามที่เราต้องการ
มาผสมกับวงกลมนะครับ
ของหัวเตียงนะครับ กำหนดขนาด
กำหนดขนาดตามที่เราต้องการนะครับ
นะครับ
วาดวงกลมนะครับ เป็นรูปลายหัวเตียงนะครับ
วัด
ให้มีความโค้ง
ที่เรา ต้องการ
แล้วก็วาดวงกลมด้านข้างนะครับ เพื่อตัดเป็นส่วนโค้งด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัดเส้นที่ไม่ต้องการทิ้งนะครับ
ทิ้ง
หลังจากนั้นก็จะทำความหนาของวัตถุนะครับ
จากนั้น
ก็คือเลือกคำสั่ง Extrude Profile แล้วก็กำหนดความหนา
ความหนา
ของหัวเตียงนะครับ
วัตถุนะครับ
ตอบโอเคเราก็จะได้หัวเตียงหลักนะครับ
ก็จะได้
ตามที่เราต้องการนะครับ
นะครับ
ทีนี้ขั้นตอนของการ
เลือกคำสั่ง
ร่างชิ้นงานใหม่นะครับ เราเลือกคำสั่ง select face นะ เลือกด้านที่เราต้องการนะ
ต้องการ
คลิกขวานะครับ
ที่เราจะสเก็ตงานเพิ่มขึ้นมานะครับ
เลือกคำสั่ง new sketch นะครับ
แล้วก็เลือกคำสั่ง new
ก็เปลี่ยนชื่อสเก็ตนิดนึงว่าเป็นลายหัวเตียงนะครับ
name ให้ใส่ชื่อว่าลายหัวเตียงนะครับ
ตอบโอเค
เราจะทำ
นะครับ
ชิ้นงานที่เป็นลักษณะของสเก็ต
นี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการวาดลายหัวเตียงนะครับ
หลังจากนั้น
เลือก View onto Work Plane นะครับ เพื่อความสะดวกในการวาด
ที่เราต้องการนะครับ
ก็วาดลายทีนี้นะครับ อาจจะเป็นวงกลมผสมกับ สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ วาดสี่เหลี่ยมนะครับ
จากนั้นก็ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออก
แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ บางส่วนมันยังล้นอยู่ก็สามารถที่จะตัด วาดแล้วก็ตัดใหม่ได้นะครับ เมื่อได้เกิดสีบนพื้นที่ขึ้นมาแล้วเราก็ทำความหนาของวัตถุ
นะครับ
นะของชิ้นงานใหม่ที่เราร่างขึ้นมานะครับเลือกคำสั่ง Extrude Profile
เพิ่มขึ้นมาโดยเลือกคำสั่ง Extrude Profile นะครับ
นะครับ กำหนดความหนา
แล้วก็
ในช่อง Distance นะครับ
ความ ของวัตถุ
ตอบโอเค
เราก็ตอบโอเค
ก็จะได้ร่างชิ้นงานใหม่นะครับทับ
ได้
บนชิ้นงานหลักของเรานะครับ
ชิ้นงานใหม่ร่างชิ้นงาน
หลังจากนั้นก็จะเป็นการตกแต่งนะครับให้มีความสวยงามอย่างเช่นลบเหลี่ยมลบมุมนะครับ
นะครับ จากนั้น ที่จะลบขอบลบมุมนะครับ
โดยการเลือกคำสั่ง select
มนโค้ง
face นะครับ
นะครับ
แล้วก็เลือก
เลือกคำสั่ง select face นะครับ
ชิ้นงานที่เราต้องการที่จะลบเหลี่ยมนะครับ
เลือก
เลือกคำสั่ง round edge นะครับใส่ค่าความโค้งมน
นะครับ ใส่ค่า ความโค้งมนนะครับ
ตอบโอเค ลายหัวเตียงก็จะเป็นการลบเหลี่ยมนะครับ ให้มีความโค้งมนสวยงาม ก็จะได้ลายหัวเตียงตามที่เราต้องการนะครับก็คือเป็นการร่างชิ้นงานใหม่นะครับ
เป็น
ทับชิ้นงานหลักของเรานะครับ
ร่างขึ้นมาทับชิ้นงานเดิมนะครับจะได้วัตถุตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเราก็อาจจะบันทึก นะครับ